พวกเรามาหลง จิตตสังขารหลงสภาวะทุกข์พวกเราเนี่ยเวลาปรุงแต่งไปในฝ่ายสุขเราก็วุ่นวาย เวลาปรุงแต่งไปในฝ่ายทุกข์ก็วุ่นวาย ปรุงแต่งเป็นกุศลก็วุ่นวายปรุงแต่งเป็นอกุศลก็วุ่นวาย มันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงจะมาวุ่นวายทำไม เราไม่เคยมีตัวตนอยู่จริงขันธ์ห้าเป็นอนัตตามันไม่เคยมีอะไรเป็นเราสักอย่างเลยจะมาวุ่นวายอะไรกับสิ่งเหล่านี้ เข้าใจนะ <laughs> จงปล่อยให้สภาวะทุกข์นี้เขาทำหน้าที่ของเขา จงปล่อยให้ความคิดนึกอารมณ์เขาปรุงแต่งไปตามเหตุปัจจัยของเขาเขาเป็นของเขาอยู่อย่างนั้นแหละ เวลาได้กินทุเรียนปุ๊บมันเกิดอารมณ์หิวฟับน้ำลายแตกพลากนั่นมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นไม่เห็นหรือไงธรรมชาติ มันแสดงความเป็นอนัตตาอยู่ไม่เห็นเหรอ ต้องบอกไหมจิต เฮ้ยแกได้กินทุเรียนหรือยังวะจิตเอ้ยแกได้กินทุเรียนหรือยังโอ้ยแกได้กินแล้วนะโอเคต่อไปนี้เราจะกินทุเรียนกันแกหิวยัง จิตเอ้ย <laughs> มันต้องบอกจิตไหมมันต้องสอนจิตไหมมันไม่ต้องบอกต้องสอนหรอกมันได้กินปั๊บมันเกิดอาการปั๊บเลยเข้าใจไหม เข้าใจนะธรรมะง่ายๆอ่ะ
สนใจติดต่อสอบถามเพื่อพ้นจากทุกข์แอดเป็นเพื่อนชื่อแอดปัญญาเก้าพิมพ์แอดนำหน้าด้วยนะ
ชีวิตนี้ไม่เคยมีอยู่จริงจัง